โลกร้อนปัญหาที่กระทบต่อชีวิตผู้คน สังคม และเศรษฐกิจทั่วโลก ทำให้เวทีนานาชาติกลายเป็นที่ถกเถียง ระดมสมอง เพื่อหาทางและกำหนดเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ ผู้คนในสังคมเริ่มปรับตัว หันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพราะต้องการโลกที่ยั่งยืนให้ลูกหลานในอนาคต ฐานเศรษฐกิจมุ่งมั่นทำหน้าที่ในฐานะสื่อมืออาชีพ และในโอกาสครบรอบ 44 ปี เราพร้อมเสริมทัพอีกหนึ่งเสาหลัก นำเสนอ Climate Center สำนักข่าวด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพื่อบรรลุเป้าหมาย Net Zero สร้าง Climate Center ให้เป็นศูนย์กลางข้อมูล นำเสนอสถานการณ์ ข่าวสารเชิงลึก องค์ความรู้ ให้กับประชาชนได้อย่างครอบคลุมทุกมิติ และพร้อมสนับสนุนเส้นทางสู่เป้าหมาย Net Zero ของภาคเอกชน ที่จะเดินหน้าไปพร้อมๆกับนโยบายของรัฐบาล Climate Center จะเป็นอีกหนึ่งภาคส่วนในการขับเคลื่อนประเทศไทย เข้าใกล้เป้าหมาย Net Zero Emission ในปี 2065 ที่ไทยได้ประกาศไว้บนเวทีโลก